สบายสบายสไตล์ไร้สาระ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ มีเงิน5บาทก็ซื้อได้แล้วนะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นโซนใหม่ของตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูว่าข้างในตลาดปัฐวิกรณ์ มีอะไรกันบ้าง แต่ว่าที่เรารู้มาก็คือมีเสื้อผ้ามีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก
รองเท้าแล้วก็มีทั้งแขวนราวแล้วก็แบบเป็นกองด้วยนะ
ใช่ เป็นกอง เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะ ไปกันเลย
ร้านแรกที่เราเดินเข้าไปนะคะทุกคนจะเป็นร้านล้นตู้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเซลล์ 150 บาท เสื้อผ้าก็มีหลากหลายเลย มีทั้งของผู้ชายของผู้หญิงนะคะ มีหลากหลายแนว อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่ทางร้านเขาคัดมาแล้วนะคะ โกดังฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตลาดปัฐวิกรณ์โซนเก่านะคะ จะมีของหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า เสื้อผ้ากระเป๋า หรืออุปกรณ์เบ็ดเตล็ดอื่นๆนะคะ หรือว่าหนังสือเยอะแยะเลย ตรงนี้จะเป็นกองของกระเป๋านะคะ ซึ่งกระเป๋าสภาพดีเลยนะทุกคน ใบที่เราหยิบขึ้นมานะคะ ประมาณ100บาทค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปทางเข้าของตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะคะ ซึ่งเก่ากับใหม่เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมเดินหากันได้เลยนะคะ
ทุกคนเราเจอแล้ว ทุกคนดูกองนี้ มีเงิน5บาทก็ซื้อได้แล้วนะ เรามาดูเสื้อผ้าข้างในกันค่ะ
กองที่ทุกคนเห็นกองนี้นะคะ ตัวละ5บาททุกคน มีหลากหลายให้เลือกเลย เราจะเห็นเนี่ยบางคนเขาขึ้นไปนั่งในกองผ้าเลยนะคะ ในการเลือกผ้าใส่ตะกร้านะ
เนี่ยทุกคนดู คือกองตรงเนี้ยนะคะ มันจะเป็นที่เขาบอกประเภทนะ ว่ามันเป็นสูทโค้ทเสื้อกันหนาวตัวละ20 ถึง 50นะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าอย่างเงี้ยตัวละ5 บาทอะ ในกองเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็คือแบบพ่อค้าแม่ค้าถ้าเขาแบบมาคัดเอาอะ ไปขายอะ มันก็จะได้นะ อยู่ที่ว่าเราจะ คัดได้แบบไหนนะคะ แล้วแต่เราเลยอยากได้แบบไหนบ้าง คือเขากองไว้อย่างนี้เลยนะทุกคน ร้านข้างๆกันนะคะ ทุกคนมันจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ญี่ปุ่นนะ ตัวละ10 บาท อันนี้เขาจะแขวนที่ราวไว้ให้ลูกค้าเลือกได้เลย นี่จะเป็นตัวละ10 บาทนะ ก็เยอะอะ ถ้าใครมาที่นี่ก็ลองมาเลือกเสื้อผ้าดู คือมีหลายแบบ หลากหลายจริงๆ แล้วก็ราคามันไม่แรง ตัวละ5 บาท10 บาทนะคะ พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เขาก็จะมาเลือก
Wow.
ที่นี่แหละเอาไปขายต่อได้เลยอะ
ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ มาเราลองเข้าไปเลือกกันดูบ้างนะคะ กองนี้จะเป็นราคาตัวละ20 บาทนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปเลือกอยู่นานนะคะ เราก็ได้มาแล้ว ร้านตรงนี้มีหมวกด้วยนะคะ ใบละ20 บาท ฝั่งนี้นะคะ ขายเป็นกิโลเลยทุกคนกิโลละ80 บาทนะคะ ก็จะมีคนมาเลือกมาคัดไปนะคะ
ค่ะทุกคน จากที่เราไปเดินในตลาดนะคะ เราก็ได้มา หนึ่งตัว <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราก็มาเดินไม่นานที่ตลาดนะคะ ก็ใครสนใจก็มาได้นะคะ ที่ตลาด
ปัฐวิกรณ์
ปัฐวิกรณ์ใช่นะคะ ก็มีคือมีหลัก
ต้องมาเลือกดูเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันมีหลากหลายราคามีทั้งแบบจากราคาถูกๆ แล้วก็อัพขึ้นมานะคะ ก็ต้องมาเลือกดูแต่ถ้าจะให้ดีอ่ะคือจะต้องมาช่วงเช้าใช่ไหมใช่เพราะว่า
ช่วงเช้าเพราะว่าบางทีมีพ่อค้าแม่ค้าเขามารื้อเลือกดูไปแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าเขาจะมาเลือก ใช่เขาจะมาเลือก
อันนี้เรามาตอนเย็น
ใช่เรามาเย็นแล้วนะคะ ค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย